สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับสูตรคำนวณแนวทางในงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศหกสามนะคะ สำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหลักสิบบนนะคะหลักสิบบนในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้นะคะ ร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอแนะนำการคำนวณหลักสิบบนสำหรับสูตรนะคะเอาหลักร้อยครั้งที่สาม สองครั้งนะคะบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางนะคะในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามารับการคำนวณด้วยกันต่อนะคะว่าการคำนวณหลักสิบบนของเราในวันนี้คำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักร้อยครั้งที่สาม สองครั้งสองคูณสองได้สี่ สี่บวกสองได้หกได้ตัวเลขหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองขอโทษนะคะสามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ การคำนวณสูตรหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขหกเลขเจ็ดและเลขแปดผลออกสามตัวบนเจ็ดเจ็ดสี่เพราะฉะนั้น การคำนวณในงวดนี้หลักสิบบนนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ด เลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะในงวดนี้สามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยครั้งที่สาม สองครั้งห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกสอง สิบสองได้ตัวเลขสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสอง สอง เจ็ด การคำนวณสูตรหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขสองเลขสามและเลขสี่ผลออกสามตัวบนสอง สอง เจ็ดเพราะฉะนั้นการคำนวณสูตรในงวดนี้หลักสิบบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะ เลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกสอง สอง เจ็ด สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักร้อยครั้งที่สาม สองครั้งเก้าคูณสอง สิบแปด สิบแปดบวกสอง ยี่สิบได้เลขศูนย์นะคะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม การคำนวณสูตรหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขสองผลออกสามตัวบนสี่ศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักสิบบนเข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรสามตัวบนออกสี่ศูนย์สามนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยครั้งที่สาม สองครั้งนะคะศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมาสามตัวบนออกเก้าสามแปด การคำนวณสูตรหลักสิบบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลขสองเลขสามและเลขสี่ผลออกสามตัวบนเก้าสามแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะเลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะสามตัวบนออกเก้าสามแปด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยครั้งที่สาม สองครั้งห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกสอง สิบสอง ได้เลขสองนะคะสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมาสามตัวบนออกสี่ สี่ หก การคำนวณสูตรหลักสิบบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลขสองเลขสามและเลขสี่ผลออกสามตัวบนสี่ สี่ หกเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้หลักสิบบนนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขสี่ เลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกสี่ สี่ หกนะคะคืองวดวันที่ สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่หนึ่งเมษายนพศหกสามนะคะสูตรคำนวณในวันนี้หลักสิบบนขอฝากท่านผู้ชมเรามาลุ้นกันต่อนะคะ หลักร้อยครั้งที่สาม สองครั้งหกคูณสอง สิบสอง สิบสองบวกสอง สิบสี่ได้ตัวเลขสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก สำหรับผลออกรอลุ้นกันดูนะคะ การคำนวณสูตรหลักสิบบนของเราในวันนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสี่เลขห้าและเลขหกนะคะ หลักสิบบนแนวทางในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสี่เลขห้าและเลขหกนะคะ ยังไงก็สำหรับสูตรคำนวณในวันนี้ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันต่อนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณของเรานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ